กรณีของคดี The Icon Group นะครับ
ค่ะ
อัยการมีคำสั่งออกมาแล้ว
อืม
นะฮะปรากฏว่าบอสดารา
ค่ะ
อย่างบอสแซมกับบอสมินนี่ถือว่ารอดนะ
อันนี้รอดแล้วนะ
ครับอัยการสั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ
ส่วน 16 บอสรวมถึงบอสกัน
ค่ะ
นะแล้วก็นิติบุคคลอย่างบริษัท The Icon Group เนี่ยอันนี้ไม่รอดนะ
อืม ไม่รอด
โดนสั่งฟ้องในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงแล้วก็แชร์ลูกโซ่นะครับ
ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับทางคุณศักดิ์เกษมนิสัยโยกนะครับ ผู้ตรวจการอัยการในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดท่านเปิดเผยแบบนี้ครับว่าพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษได้พิจารณาสำนวน
ทำเข้ามานะครับ อันนี้ก็ขอรับเรื่องไว้ก่อน
และจากพยานหลักฐานทั้งหมด
นะครับหลังจากสำนวนการสอบสวนเข้ามาแล้วก็จะพิจารณา
มีความเห็นสั่งฟ้อง บริษัท The Icon Group นะฮะแล้วก็มีบอสพอลบอสกันรวมถึงผู้ต้องหาอื่นๆอีกรวมแล้วเนี่ยนะฮะก็คือบรรดาบอส 16 คนบวกกับบริษัทด้วยก็เป็น 17 จำเลยนะครับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน